ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาของขวัญให้ตัวเองสักอย่างหนึ่งอยู่ต้องเจ้านี่เลยครับ Lenovo LOQ 16 Gaming Notebook จอใหญ่ที่ทำได้ทุกอย่าง มาพร้อมกับหน่วยประมวลผลตัวแรงอย่าง Core i7 Gen 13 การ์ดจอ RTX 4060 115 วัตต์จอใหญ่เต็มตา 16 นิ้ว กับราคา 40,000 กลางๆ เท่านั้นเอง ของขวัญชั้นดีในวันคริสต์มาสวันปีใหม่หรือแม้แต่วันโบนัสออก เดี๋ยวเราตามไปดูกัน สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนครับ นี่คือของขวัญปีใหม่ที่คุ้มค่ามาก ๆ นะสำหรับคนที่มองหา gaming notebook จอใหญ่ ๆ สเปคแรง ๆ สักตัว นี่คือ Lenovo LOQ 16 นั่นเองสำหรับเจ้าตัวนี้ครับ มาพร้อมกับสเปคที่น่าสนใจในหลาย ๆ มิติ CPU ที่เขาใส่มาให้เป็น Core i7 13620H ตัวนี้เป็น CPU 10 Core 16 Thread เป็น Hybrid CPU ช่วยกันประมวลผลได้เป็นอย่างดี และมี P Core สูงถึง 6 P Core และ E Core อีก 4 E Core ช่วยกันประมวลผลได้ดีมาก P Core ก็เอาไว้ใช้เวลาเล่นเกมหรือทำงานหนักๆนะครับ E Core ก็เอาไว้ใช้งานเบื้องหลังเช่น Discord Skype YouTube ต่างๆ บอกได้เลยว่าพริ้วมาก แจกจ่ายงานผ่าน Thread Director ได้เจ๋งมากๆ มี overclock สูงสุดอยู่ที่ 4.9 GHz พร้อมทำงานให้คุณได้เต็มรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นงานในด้านเกม งานในด้านการตัดต่องานในด้านการสตรีมมิ่งบอกเลยว่าหายห่วง แรมครับใส่มาให้เป็นแรม DDR5 8 GB จำนวน 2 แถวรวมเป็น 16 GB อัปเกรดเพิ่มเติมสูงสุดได้ถึง 32 GB ด้วยกัน มีสล็อตในเครื่องให้ 2 สล็อตครับ SSD NVMe PCIe Gen 4 ความจุ 512 GB อัปเกรดสูงสุดได้ถึง 2 ตัวด้วยกัน ตัวแรกจะเป็นแบบ 2280 และอีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบ 2242 ใส่มาให้เป็นแบบ PCIe Gen 4 ความแรงความเร็วอันนี้ทำงานตอบรับได้ดี แต่ความจุน่าจะให้มาสัก1เท 512 ดูจะน้อยไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เราใส่เพิ่มได้โดยที่ไม่ต้องถอดตัวเก่าออกนั่นเองล่ะครับ ในฝั่งของการ์ดจอมาเป็น RTX 4060 115 วัตต์เพียงพอกับการเล่นเกมในยุคสมัยใหม่ได้ พร้อมกับหน้าจอที่เขาให้มา เป็นหน้าจอขนาด 16 นิ้วใหญ่เต็มตาได้พื้นที่ในการทำงานเต็มใจแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ในการดูหนังฟังเพลงทำงานหรือแม้แต่เล่นเกมตอบรับได้ดี ได้พื้นที่ขยายข้างเพิ่มมาอีกดังนั้นฟินแน่นอนในทุกๆงาน Panel มาเป็น IPS 45% NTSC ในฝั่งของขอบเขตสีก็จัดอยู่ในขอบเขตสีระดับกลางๆ ตัวกล้องเว็บแคมด้านบนครับ เป็นกล้องเว็บแคมในรูปแบบ 1080p เนาะซึ่งก็จะมีไมโครโฟน Dual Array ไมโครโฟนคู่มาให้ ตัวนี้ก็เพียงพอกับการ Conference Call หรือแม้แต่สตรีมมิ่งได้ มีม่านชัตเตอร์มาให้ที่ด้านข้างตัวโน้ตบุ๊กด้วยดังนั้นสามารถปิดแบบ physical ได้ด้วย ตัวกรอบของตัวหน้าจอบางแบบนี้ทำให้พกพาไปไหนมาไหนง่ายมากๆ น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ 2.6 กิโลกรัม บานพับครับ อยู่ด้านในตรงนี้แข็งแกร่งแน่นอน เครื่องก็ไม่สั่นสะเทือนเวลาพิมพ์งานนะครับ หายห่วงได้เลยในส่วนด้านนี้ กางออกได้ประมาณสัก 140-160 องศาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่เสียดายเนาะ น่าจะกางได้ไปถึงในระดับ 180 องศากันเลย ขาดอีกนิดหนึ่ง อาจจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของการออกแบบนั่นเองนะครับ ฝั่งด้านนี้เป็นปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงกลางเครื่องก็จะมีไฟแสดงสถานะตรงกลางตรงนี้ ตัว Keyboard ไล่ลงมาเป็น Keyboard แบบ Echo Type ตามสไตล์ของ Lenovo และมีไฟ RGB แบบ 4 โซน ปรับได้ง่ายๆ มาแบบ Solid Color นะครับ เป็นสีฟ้าสีเดียว หรือจะมาในรูปแบบปิดไฟและนี่ไล่เฉดสีกันไปแบบนี้เลยนะครับแสบตาแน่นอน บางคนอาจจะชอบ บางคนก็อาจจะแบบชอบแบบ Solid นิ่ง ๆ แบบนี้ หรือไปปรับผ่านซอฟต์แวร์ในตัว Vantage ของ Lenovo ก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวแป้นพิมพ์ Keyboard นะครับ ตัวนี้มาในรูปแบบการกดที่ค่อนข้างนุ่มและพริ้วดีทีเดียวนะครับ แรงต้านถือว่าน้อยกว่าหลาย ๆ ตัวในฝั่งของ Gaming Notebook ต้องไปลอง feeling ดูว่าชอบหรือไม่ชอบนะสำหรับเจ้าตัวนี้ คีย์ลัดครับ ด้านบนมากันแบบครบ ๆ สามารถเปิดปิดเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงปิดไมค์เพิ่มแสงลดแสงหน้าจอ Airplane Mode โอ้มีหลากหลายโหมดให้เลือกกัน รวมถึงเปิดปิดไฟก็ฟังก์ชันและกดตรง Space Bar ได้เลย ที่สำคัญที่สุดตัวลูกศรมาในรูปแบบไซส์ใหญ่ ไม่ต้องห่วงครับในการเล่นเกมพวกแข่งรถ หรือบางครั้งเราต้องใช้ลูกศรในการทำงานตัวนี้ดีมาก ในฝั่งด้านขวาสุดนะครับมีปุ่มตัวเลขแต่ก็แป้นพิมพ์ถูกบีบเล็กลงเล็กน้อย ยังดีที่มีมาให้นะครับ แต่ถ้าขยายไซส์ได้อีกนิดนึงจะแจ๋วเลยให้เท่ากันทั้งตัวแป้นจะยิ่งเยี่ยมนะครับ ในฝั่งของตัวบริเวณนี่ฮะรอบๆตัวแป้นพิมพ์ก็จะเป็นแอ่งลงใหม่ เพื่อไม่ให้ตัวแป้นพิมพ์ไปโดนหน้าจอเป็นริ้วเป็นรอยนั่นเอง ไล่ลงมาด้านล่างก็จะเจอกับตัว Touchpad แบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มพื้นใหญ่ ใช้งาน Gesture Control Pinch Zoom In Zoom Out ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ที่พักมือบริเวณ body ด้านในนะครับ วัสดุจะเป็นตัว ABS ตลอดทั้งตัวเครื่อง ไม่ว่าจะเป็น body ด้านในหรือ body ด้านหลังด้านล่าง เป็น ABS หมดเลยแต่ feeling ก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ได้หรูหราเท่ากับโลหะ แต่ใช้เกรดของวัสดุ ถือว่าไม่เลว คุ้มราคาอยู่ในส่วนด้านนี้ ฝั่งขวามือนะครับจะมีเป็นโลโก้ RTX โลโก้ Core i7 แบบนี้อยู่เนาะ ตัวนี้นะครับจะมีในฝั่งของตัว Bluetooth และตัว Wi-Fi 6 มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีเป็นแท็ก Lenovo แปะมาไว้แบบนี้สวยงามดีทีเดียว เวลาพับตัวเครื่องก็จะเห็นโลโก้ด้านหลัง Lock LOQ เขาอ่านว่า Lock นะ Lenovo แจ้งมานะครับ LOQ ก็อ่านได้แหละ แล้วแต่เพื่อนๆถนัด Feeling ด้านหลังจะคล้ายๆกับตัว Lenovo Gaming 3 Series นะ แต่ว่าสีสันจะไม่เหมือนกัน แต่ Feeling ใช่เลยลองไปจับดูกันนะครับ มีโลโก้ด้านนี้แล้วก็มีแท็กด้านนี้เช่นกันมาแบบเรียบหรูดูดีนะ ฝั่งด้านหลังเอง ด้านนี้ก็จะเป็นตัวที่อยู่ของพวกชุดระบายความร้อนที่ยื่นออกมานะฮะ และมีไฟแสดงสถานะพร้อมกับโลโก้ในฝั่งของพอร์ตเชื่อมต่อ ซึ่งบอกเลยว่าให้มาเยอะมาก ตัวฐานตัวเครื่องมาแบบนี้เจาะร่องระบายความร้อนมาใหญ่ดีทีเดียว แล้วก็เป็นตะแกรงด้านใน เจาะไว้แบบไม่จกตานะครับ ดูดลมเย็นเข้าไปตรงนี้แล้วเป่าไล่ลมร้อนออกบริเวณด้านหลังและด้านข้างของตัวเครื่องเนาะฝั่งนี้เป็นตัว tag พวก label เนาะเวลาเคลมหรือเวลา service ต่างๆ ให้มาดูตรงนี้ได้เลยในส่วนของ part ในส่วนของรหัสนะครับ ตัวนี้จะมีบริการหลังการขาย 3 ปีเป็น Premium Care เนาะแน่นอนว่ามีทั้ง On-Site Service 3 ปีเต็ม ซ่อมเครื่องถึงบ้าน แล้วก็มีประกันอุบัติเหตุให้ด้วย แจ๋วมาก ๆ พร้อมกับ Windows นะครับที่เป็น Windows 11 ใส่มาให้เป็น Windows แท้ไม่ต้องห่วงเลย ใช้งานกันได้แบบถูกลิขสิทธิ์แน่นอนลำโพงครับเป็นสเตอริโอยิงลงพื้นสะท้อนเข้าหาผู้ฟังนะ พอร์ตเชื่อมต่อด้านขวานะครับมี USB มาให้ 1 พอร์ต ซึ่ง USB ด้านนี้เป็น USB Type A 3.2 Gen 1 5 Gigabit เนาะมีม่านชัตเตอร์ฝั่งนี้ มีช่องระบายความร้อนเป่าลมร้อนออกบริเวณด้านขวามือ ส่วนด้านซ้ายมือครับ มี USB อีก 1 ช่องตัวนี้เป็น USB-C 3.2 Gen 2 10 Gigabit และตัวนี้ชาร์จไฟ 140 วัตต์ได้ด้วย ถือว่าแจ๋วเลยต่อจอนะครับผ่าน DisplayPort ได้อีกด้วย พร้อมกับมี Audio Combo มา ช่องระบายความร้อน ส่วนด้านหลังเอง มีช่องเชื่อมต่อชาร์จไฟในรูปแบบของทาง Lenovo มี HDMI มี Gigabit LAN และ USB Type A ที่เป็น 3.2 Gen 2 10 Gig อีก 2 ช่องด้วยกัน ช่องระบายความร้อนอยู่ด้านหลังสีสันคล้ายๆกับตัว gaming เหมือนที่ผมบอกไหมล่ะ มีแถบสีฟ้าแบบนี้ด้วย ก็ดูแปลกและแตกต่างดีนะ บางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะสีมันค่อนข้างที่จะโดดเด่นนั่นเองสำหรับแบตเตอรี่นะครับ ตัว LOQ 16 ตัวนี้มาพร้อมแบตเตอรี่ 60 วัตต์อาวซึ่งใช้งานต่อเนื่องในการดูวิดีโอแบบ Full HD ปรับความสว่างอยู่ที่ประมาณ 40%ได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมง ก็ถือว่าแบตอึดใช้ได้อยู่ ถ้าใช้ทำงานพวก Excel Word ต่างๆ อยู่ได้ประมาณ 7 ชั่วโมงขึ้นไป ไม่เลวนะในด้านของการทำงาน อย่างการเล่นเกมนะครับต้องยอมรับกันว่าถ้าเป็นเกมอย่างพวก Triple A แน่นอนครับ ด้วยความที่สเปคของมันสูงแบตเตอรี่มันไม่พออยู่แล้วแหละ ก็เล่นได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็เก่งแล้วแหละนะ แนะนำว่าให้เสียบอะแดปเตอร์ดีกว่าเพื่อ frame rate ที่ลื่นไหลสูงสุดอ่ะนี่คือในฝั่งของการดีไซน์และการออกแบบรวมถึงสเปค เดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อนะครับว่าหน้าตาดีแล้วสเปคดีแล้วการใช้งานจริงจะดีหรือเปล่า ตามไปดูกัน แวะมาดูการอัปเกรดเครื่อง LOQ 16 กันบ้างสำหรับ LOQ 16 ก็อัปเกรดไม่ยากแต่ไม่ง่าย อาจจะซับซ้อนนิดหนึ่ง เริ่มต้นด้วยการขันน็อตทั้งหมดบริเวณฝาหลังก่อนนะครับ ขันตรงนี้ตึ๊ดๆๆหลังจากนั้นขันเสร็จให้ขันด้านบนต่อตรงนี้อีก 2 ตัว พอขันด้านบนเสร็จตรงนี้อีก 2 ตัว แล้วก็ดึงออกมา ดึงข้างหลังออกมาก่อนนะ ไม่ต้องกลัวมันหักนะครับ ดึงออกมาได้ แล้วก็ขันด้านในตรงนี้ต่ออีก 1 2 และ 3 ตัว และเปิดฝาหลัง ตรงนี้จะง่ายแล้วตอนนี้ ฝาหลังเขาก็จะเป็นวัสดุ ABS นะครับ แบบนี้เลย ด้านในเข้าสู่การอัปเกรดทำอะไรได้บ้าง หลักๆก็แรมใส่อยู่ด้านในตรงนี้ 2 ตัว ถอดตัวเดิมออกและอัปเกรดตัวใหม่สูงสุด 32 GB bus ที่เขาให้มาเป็น bus 5,600 นะ SSD ใส่เดิมๆมาให้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับ ใส่มาให้เป็น 2242 ซึ่งสามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีก 1 ตัว รวมเป็น 2 ตัวนะ เดิมๆเขาให้ตัว speed 5,200 มาของ Micron นะ นี่ตัวด้านนี้เป็น SSD 1 แล้วก็ SSD 2 พัดลมระบายความร้อน 2 ตัวใหญ่ๆ แบบนี้ แล้วก็มี heat pipe นะครับ 1 2 3 3 เส้น แต่ว่าเส้นค่อนข้างยาว แล้วก็ผ่านไปที่ด้านหลังของตัวเครื่องดังนั้น ไม่โดนคีย์บอร์ดแน่นอน ไม่ต้องกลัวคีย์บอร์ดร้อน ส่วนแบตเตอรี่ให้มาเป็น 60 วัตต์นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เขาจะมี 2 โมเดลให้เลือกก็คือแบตเตอรี่แบบ 60 และ 80 ก็จะมีพื้นที่เหลือตรงนี้ ในตัวขายไทยจะเป็น 60 วัตต์นั่นเอง นี่คือในฝั่งของการอัปเกรด maintenance ต่างๆ ผมว่าง่ายไหมก็ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนั่นเองกับเจ้า LOQ 16 ครับ เราอยู่กันในเกม CS2 เดี๋ยวเราไปบู๊กัน frame rate มาแล้ว 200 บวกบวก แล้วก็เดี๋ยวลองฟังเสียงทั้งพัดลม แล้วก็ลำโพงของตัวเครื่องแบบ 100%ดูกันนะครับว่าเป็นยังไง Cyberpunk กันต่อเลยครับ ที่ความละเอียด Full HD ปรับ Ray Tracing เป็น Ultra เปิด DLSS Auto ครับ เดี๋ยวมาดูว่าตอนเล่นเกมเป็นอย่างไรกันกับ Cyberpunk เนาะ Frame Rate ในเกมตอนนี้อยู่ที่ 60 บวกบวกนะครับ มีdrop ลงไปบ้าง 50 ปลายปลายๆอุณหภูมิของ CPU อู้โหลดขึ้นไปพอสมควรเหมือนกันอยู่ประมาณช่วง 80 องศานะครับ CPU โหลดไป 60%ส่วนการ์ดจอ 90 ประมาณ 95%เนาะอุณหภูมิถือว่าเย็นใช้ได้สำหรับในฝั่งของการ์ดจอ ตัวการกินไฟนะครับ CPU อยู่ที่ประมาณ 50-60 วัตต์ ส่วนการ์ดจอล่อไปประมาณ 70 วัตต์กันเลย ถือว่าเล่นเกมได้ดีทีเดียวเชียว เต็มคาราเบลในรูปแบบ Full HD เลย แล้วก็แน่นอน Cyberpunk ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องเทคโนโลยีในเกมนะครับ ดูสิฮะเงาสะท้อนวิ้งวังวิ้งวังเข้าตา สวยงามมากภาพสมจริงมากจริง ๆ นะ Cyberpunk เกมดีที่สร้างไม่เสร็จแต่ตอนนี้เสร็จแล้ว ถัดมาเป็น Cinebench นะครับ Cinebench อันนี้เป็น Single Core ให้ดูกันสำหรับ Single Core เองก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ดีนะครับ เพราะว่า CPU ตัวใหม่ของ Intel Gen 13 ต้องบอกว่าแรงขี้แตกขี้แตนกันเลย ความร้อนของ Single Core เอง อุณหภูมิต่อ core อยู่ที่ประมาณ 80 กว่าไปถึง 90 องศา ส่วน Multi Core เดี๋ยวเราตามต่อมาดูกันได้เลยนะครับสำหรับ Multi Core มาดูกันนะครับ Multi Core ก็จะอยู่ในช่วงอุณหภูมิมีแตะไปถึง 97 องศาเลย นี่ฮะ test กันให้ดูทั้งอุณหภูมิทั้งประสิทธิภาพ เดี๋ยวเราลองให้ปล่อยให้เขา render ดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไง ใช้เวลาประมาณ 10 นาที อุณหภูมินะครับในห้องอยู่ประมาณสัก 24-25 องศา เปิดแอร์เนาะนี่คะแนนที่ออกมาก็ 12,600 กว่าแต้ม ถือว่าใช้ได้ ถูกใจกันไหมครับ LOQ 16 บอกได้เลยว่าตัวนี้ครบทุกองค์ประกอบในด้านความแรงนะ ทั้งการเล่นเกม ทั้งการทำงาน ทั้งการระบายความร้อนถือว่ายอดเยี่ยมและ perfect เช่นกันกับการอัปเกรดที่สามารถใส่ SSD ได้ถึง 2 ตัว อันนี้ดีมากๆ ถึงแม้ความจุเดิมๆให้มาน้อยไปหน่อย 512 แต่เราใส่เพิ่มได้ ตัวแรมก็ใส่เข้าไป 32 GB ได้อีกสำหรับคนที่อยากจะได้สเปคที่เต็ม max เต็มข้อ ตัว i7 ที่ให้มาถือว่าเร็วและแรงเพียงพอกับการทำงานทุกงานในปัจจุบันนี้เลย การ์ดจอก็แรง RTX 4060 115 วัตต์ ใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าในช่วงท้ายปีนี้เขามีโปรโมชั่นสุดคุ้มอย่างแคมเปญ Spark Your World นะครับ เมื่อซื้อ Gaming Notebook ที่ใช้ Intel Core Processor ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 รับของสมนาคุณไปเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Core i5 หรือ Core i7 ได้รับฟรีกระเป๋าโน้ตบุ๊กมูลค่า 390 บาท ถ้าเป็นตัว Core i9 ขึ้นไปก็จะได้รับฟรีกระบอกน้ำเก็บอุณหภูมิราคา 590 บาท โปรโมชั่นนี้ก็มีจำนวนจำกัดนะครับ จัดกันได้สำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ รวมถึงเขาก็จะมีพวกของแถมตามแบรนด์ตามร้านต่างๆ ลองไปส่องกันได้ทั้งทางออนไลน์และหน้าร้านนะครับ อย่างไรก็ตามตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ perfect มากๆนะ แต่ถ้าถามว่าเอ๊ะมันมีสิ่งที่ผมไม่ชอบหรือเปล่า ในส่วนตัวนั้นผมมองว่าสิ่งเดียวเลยที่มันยังขาดอยู่ในตัวนี้ ในมุมมองของผมเองที่อยากจะให้มันมีเข้ามาก็คือตัวพอร์ต Thunderbolt 4 นั่นเอง อาจจะหวังสูงไปนิดนึงแต่อยากให้มันมีใส่เข้ามาด้วยเผื่อเราไปต่อพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่มันจำเป็นต้องใช้ Thunderbolt มันก็ได้bandwidth ที่สูงขึ้นมานั่นเองนะครับ จริงๆอะศักยภาพของมันถึง แต่ถ้ามันใส่เข้ามาราคามันก็จะสูงขึ้นไปนิดนึง แต่อยากให้ใส่เข้ามาแบบไม่ต้องเพิ่มราคาได้ไหมใน gen หน้านะ แต่แค่นี้มันก็คุ้มมากแล้ว นี่คือ Lenovo LOQ 16 นะครับ ใครที่สนใจอย่างที่บอกไปจัดหากันได้โปรโมชั่นเพียบเลย ขอบคุณทั้ง Lenovo ที่เอื้อเฟื้อเจ้าตัวนี้มาให้ได้เล่นกันด้วย คุ้มแน่นอนกับตัวนี้ราคา 40,000 กลางๆ ครับ สวัสดีครับ